สายเปลแม่แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาดที่ไม่อาจ
สนับสนุนโดย สบู่เภสัชหอมไกลไปถึงข้างบ้าน ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้ก
มันยังมีอีกหลายส่วนนะครับ ที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลนะ โดยเฉพาะเรื่องที่คุณน้ายอมไปพบกับกำนันมงคลนะ จุดนี้แหละครับที่เป็นจุดสำคัญนะ คุณน้ามีอะไรปิดบัง หรือไม่กล้าบอกผมหรือเปล่าครับ
ฉันพูดความจริงไปหมดแล้ว คุณจะเชื่อ หรือไม่เชื่อก็ตามใจ แม่
แม่เป็นไงบ้าง
แม่ไม่เป็นไร
ผู้กำกับ คัดค้านการประกันตัวครับ ขออนุญาต นะครับ ครับ
กฤษ สอบปากคำน้าพลับพลึงแล้วเป็นยังไงบ้าง
เรื่องนี้เป็นข้อมูลทางคดี ผมขอคุยกับเอมเป็นการส่วนตัว พบแค่แอลกอฮอล์ในเลือดของกำนันมงคลเนี่ย ส่วนน้าพลับพลึงไม่ได้ดื่มด้วย
แม่เอมไม่ดื่ม
ตามตัวของทั้งคู่เนี่ย พบร่องรอยการต่อสู้กัน ศีรษะของน้าพลับพลึง ก็พบร่องรอยที่ถูกตีด้วยของแข็งจริง จากการสอบปากคำพนักงานรีสอร์ทบอกว่า ตอนนั้นเนี่ย ไม่มีใครเข้าไปที่บ้านหลังนั้นเลย เพราะว่ากำนันมงคลสั่งไว้ ตอนนี้ เราจึงไม่รู้เลยว่า ตรงนั้นเนี่ย มีใครอีกหรือเปล่านอกจากทั้งคู่ แล้วน้าพลับพลึงเนี่ย สลบไปจริงหรือไม่ แล้วกำนันมงคล ตายเพราะฝีมือใคร พยาน หลักฐานหรือว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเราแทบไม่มีเลย ขนาดหลักฐานข้อความ ที่กำนันมงคลส่งหาแม่ของเอมเนี่ย กิจไปตรวจดูในมือถือของกำนันมงคลแล้วก็ไม่มี
กฤษ แล้วมือถือแม่ล่ะ
มือถือของน้าพลับพลึงเนี่ย ก็กลับหายไปอีก แล้วตัวน้าพลับพลึงเองเนี่ย ก็ให้การไม่มีเหตุผลพอ ว่าที่อยู่ๆเนี่ย จะไปหากำนันมงคลที่บ้านพัก2 ต่อ 2แบบนั้นน่ะ ถ้าน้าพลับพลึงยังให้การปิดบัง ไม่ยอมพูดความจริงเนี่ย ก็คงยาก ที่จะพ้นความผิด เอม ทำใจดีๆไว้นะ อย่าเพิ่งคิดมาก เรายังคงมีความหวัง รอไปยื่นประกันตัวที่ศาลอีกที
ขอบใจนะกฤษ
เอมไม่ต้องห่วงนะ แม่ของเอม ก็เหมือนกับแม่ของกิจนะ กิจจะทำคดีนี้ให้ดีที่สุด ถ้าน้าพลับพลึงไม่ผิด ไม่มีทางที่น้าพลับพลึงจะต้องรับโทษแทนใคร กิจสัญญา
ครับพ่อ
วิน แกรู้ข่าว แกรู้ข่าวแม่แล้วใช่ไหมลูก
รบกวนพ่อเรียกว่านาพลับพลึงดีกว่าครับ พ่อมีอะไรครับ
คือ พ่อฟังจากข่าวแล้วนะ พ่อคิดว่าเรื่องนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างแปลกๆอยู่ แล้วพ่อก็ไม่คิดว่าพลับพลึงเนี่ยเขาจะเป็นคนทำลูก
เรื่องนี้มันก็ยังสรุปไม่ได้ เพราะเขาสองคนก็เคยมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งมาก่อน ตอนนี้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวครับ
แล้วแกกับหนูเอมอะ ได้คุยเรื่องธนาหรือยัง พ่อว่านะ ถ้าแกช่วยพลับพลึงเขาได้เนี่ย ก็ช่วยเถอะนะ อย่างน้อย เขาก็เป็นแม่ของแก
ผมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะครับ เพราะจากหลักฐานที่มีก็มัดตัวเขาแน่น และที่สำคัญ ผมไม่อยากเลือกอยู่ฝั่งคนที่ผิด ถึงเขาจะเป็นคนที่ให้ผมเกิดมาก็ตาม
ภาวิน คงยังผูกใจเจ็บแม่เขาอยู่
ทำไมลูกถึงได้โชคร้ายแบบนี้อ่ะ
พวกเราก็ไม่มีใครเชื่อหรอกจ้ะ ว่าคนอย่างน้าพลับพลึงจะฆ่าคนได้
จะสบายกันมากี่ปี ก็ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอีกแล้ว ดูต้องมานอนคุกนอนตารางเอาตอนแก่
ยายจ๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้เอมจะพายายไปเยี่ยมแม่นะจ๊ะ
เราจะช่วยพระพึงได้ใช่ไหมลูก
เราก็ต้องหาหลักฐานมาสู้คดีค่ะ
พี่เอมบอกว่าพวกเราไม่มีอะไรเลยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อาจจะมีก็ได้ เราก็ต้องลองหาทนายเก่งๆ
ใครก็จะมาช่วยเรา เขาก็กลัวบารมีกับนันมงคลกันทั้งนั้นฮะ และไอ้ทนายที่ว่าเนี่ยเอ็งจะเอามาจากไหน
คุณเชื่อไหมว่าแม่ไม่ได้ทำ ฉันเชื่อที่แม่พูด ว่าแม่เห็นว่ากำนันมงคลยังไม่ตาย ถ้าเราเจอมือถือของแม่ เราอาจจะมีหลักฐานมากกว่านี้ ทั้งข้อความที่กำนันมงคลส่งหา และหลักฐานการเรียกรถพยาบาล
ตอนนี้ไม่มี คำพูดของแม่คุณเลยไม่มีน้ำหนักพอ แผลที่ถูกตีหัวก็เจาะจงไม่ได้ว่าเป็นฝีมือของมือที่สาม อาจจะเป็นการต่อสู้กับกำนันมงคลก็ได้
แล้วคุณเชื่อไหม ว่าแม่ไม่ได้ฆ่ากำนันมงคล
เอ็ม ไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อคุณนะ แต่ผมยังรู้จักแม่คุณไม่มากพอที่ผมจะตัดสินอะไรได้
แม่ฉันอย่าว่าแต่ฆ่าคนเลย แค่คิดจะทำร้ายใคร แม่ก็ไม่เคย
คุณย่าครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่สุพรรณ น้าพลับพลึงก็รู้ใช่ไหมครับว่าผมเป็นลูก
ใช่
แล้วทำไมเขาถึงไม่บอกผมล่ะครับ
ก็ย่านี่ไง
ทำไมล่ะครับ
ก็ย่าไม่อยากเห็นวินเจ็บปวด ย่าไม่อยากให้วินรู้ว่าแบบ มีแม่ที่ขายลูกแบบนี้ ย่าถึงต้องทนทุกสิ่งทุกอย่างทุกครั้งที่มันมาเรียกร้องเงินจากย่า ย่าก็ต้องให้มัน
คุณจะรับว่าความให้แม่ไหม
พี่วินคะ รู้ข่าวแม่หมวดเอมยังคะ หมวดเอมคะ กิ่งเพิ่งเห็นข่าว เสียใจด้วยนะคะ เรื่องคุณแม่
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจแล้วกันนะ งั้นฉันไปก่อน
ข่าวน่ากลัวมากเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย แล้ว หมวดเอมเขามาทำอะไรล่ะคะ
มีอะไรคืบหน้าไหมกฤษ
เอมเคยเห็นของชิ้นนี้ไหม
สายเปล นี่เป็นสายเปลของเอมตอนเด็กๆที่แม่พกติดตัวตลอด
ตรงกับการสอบปากคำของน้าพระพึง คุณยายแล้วก็พนักงานเลย
สายเปลเกี่ยวอะไรเหรอกฤษ
เจ้าหน้าที่เจอเชือกเส้นนี้ ผูกติดอยู่กับคอศพ ของกำนันมงคล